สาธิตวิธีการเล่น Union Arena นะครับ แบบเล่นจริงให้เห็น ก็ตัดสินผู้เริ่มก่อนนะครับฝังชุบปึ๊บ ฝ่ายน้องได้เริ่มก่อนนะครับ เริ่มมาจั่ว7ใบนะครับ ใบบนสุด7ใบครับ หลังจากนั้นใบบนถัดมาอีก7ใบ จะเป็นพลังชีวิตนะครับดังนั้น7ใบแล้วเนาะ คนเริ่มก่อนนะครับ จะยังไม่ได้จั่วใน turn แรกนะครับ เข้า turn นะครับ เริ่มมาได้ Action Point 1ใบ โอเคนอน โอเค End phase ก็จะจบ turn เท่านี้นะครับ ฝ่ายเริ่มหลังนะครับ เข้า turn จั่ว1ใบ เปิด Action Point ขึ้นมา2ใบนะครับ เริ่มหลังได้ Action Point 2ใบใน turn แรก ขอจ่าย1ลง จ่าย1ลง จบ turn เท่านี้นะครับ turn ที่2ของฝั่งโค้ชยัดนะครับ จั่ว1ใบครับผม ปึ๊บปึ๊บเปิดขึ้นมา1ใบครับ เลื่อนขึ้นมาข้างหน้าปึ๊บ การ์ดที่รีลงมาในสนามจากมือจะต้องอยู่ในสภาพ rest นะครับแล้วต้องจ่าย1 Action Point เป็นค่าใช้งานโดยการ rest Action Point ทีนี้ยังเหลืออีก1 Action Point จะลงเพิ่มได้อีกใบหนึ่งนะครับ จ่าย1ครับผม ก็จะจบ Main Phase เท่านี้เข้า Battle Phase นะครับ จะสั่ง ตัวที่อยู่ข้างหน้าที่ front line โจมตีได้การสั่งโจมตีก็คือให้บิด character ตัวที่จะโจมตีเป็นแนวนอนนะครับ เรียกว่า rest จากนั้นเล็งเป้าไปที่พลังชีวิตอีกฝ่าย เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีตัวป้องกันนะครับ พลังชีวิตเสียหาย1หน่วย เปิดออกมาเป็นมี trigger นะครับ อันนี้เป็น draw trigger จะได้จั่วการ์ด1ใบ หลังจากตรวจสอบ trigger เสร็จแล้ว พลังชีวิตก็จะลงไปที่ outside area เนื่องจากไม่มีตัวโจมตีต่อแล้วก็เข้า end phase นะครับผม เปลี่ยนตัวที่ front line และ energy line เป็นแนวตั้ง เข้า turn ที่ 2 ของฝั่งจิวจิสึนะครับ ใน turn ที่ 2 ของฝ่ายเริ่มที่หลังนะครับ จะยังไม่ได้ Action Point เพิ่มเติม จะยังมี 2 Action Point เท่าเดิมนะครับ Move Phase นะครับ เลื่อนเมคุมิ 2,000 1ใบขึ้นไปที่ Attack Line ครับผม Main Phase ครับ จ่าย 1เล่น ยูจิครับผม จ่าย 1ครับ เล่นยูจิครับ เข้า Battle Phase บ้างครับ สั่งเมคุมิโจมตีครับผม ถ้าพลังเท่ากันฝ่ายตั้งรับจะเป็นฝ่ายตายคนเดียว ดังนั้นจึงเลือกที่จะไม่ป้องกันนะครับ ขอเลือกใบนี้นะครับ เก็บพลังชีวิตเปิดขึ้นมา draw trigger เหมือนกันนะครับ หงายวางไว้ก่อนครับ จั่ว1ใบครับจาก deck จากนั้นเอาใบนี้ลงไปที่ outside area นะครับผม ไม่มีตัวโจมตีต่อแล้วครับ เข้า End Phase แล้ว เปลี่ยนกลับมาตั้ง เข้า turn น้องแล้วครับ เข้า turn ได้จั่วหนึ่งใบครับ หยิบขึ้นมาหนึ่งใบ เปลี่ยน Action Point เป็นแนวตั้งครับผม จากนั้นหงายเพิ่มอีกหนึ่งใบเป็นเต็ม 3 ใบแล้วนะครับ เกมนี้จะมี Action Point เต็มอยู่ที่ 3 ใบ Move Phase นะครับ Move Phase นี่ก็จะเลือกตัวพลัง 2,000 ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ไม่เอาพลัง 1,500 ขึ้นมา เพราะว่าถ้าพลังน้อยกว่าก็โจมตีไม่เข้านั่นเอง เลื่อนผู้ชายพลัง 2,000 ขึ้นมาได้เลยครับ ปึ๊บ ทีนี้เข้า main phase ครับผม 6นอนไหมครับ ตัวที่เพิ่งลงมาจะต้องนอน แล้วทีนี้ ใช่ครับ เล่นใบนี้ได้แล้ว เพราะว่ามี 3 Energy สีม่วงครับ นี่ใบละ1ใบละ1มีครบ 3 แล้วเลยลงใบที่มี 3 ม่วงได้นะครับ ทีนี้ก็เข้า Battle Phase อีกแล้ว สามารถเอาตัวที่อยู่ Front Line โจมตีได้เลยครับ ตัวที่อยู่ในสภาพ Active ก็คือหัวตั้งอยู่นั่นเองนะครับผม เลือกโจมตีครับ ฝั่งนี้เลือกที่จะไม่ป้องกันนะครับ เนื่องจากพลังเท่ากันฝ่ายโจมตีก็จะเลือกใบหนึ่ง ใบไหนก็ได้นะครับ ในการที่จะเสียพลังชีวิต แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการสาธิตครับ ก็ง่ายๆ ก็เอามาทีละใบแล้วกัน ใบถัดไปนะครับ เก็บไม่มี trigger ครับ ถ้าไม่มี trigger ก็ลง outside ไปเฉยๆยังเหลือตัวที่โจมตีได้อยู่ก็สามารถโจมตีต่อได้เลยครับ ครับก็เสียอะไรครับ trigger active ครับ น่าเสียดายที่จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ trigger นี้จะทำให้ จับ character ตัวหนึ่งกลับมา active ได้ก็คือจากนอนกลับมาเป็นตั้ง แล้วบวกพลังให้ 3,000 ด้วยบวก 3,000 ครับเป็น 5,000 แต่ว่าน้องก็ไม่มีตัวตีต่อแล้วก็เข้า end phase ได้เลยครับ ครับเข้า turn ตั้ง ตัว เปิด ขอส่งเมกุมิขึ้นไปอีกหนึ่งใบครับผม จ่ายหนึ่ง Action Point ลง เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี 3 Energy แล้วเหมือนกัน ก็เลยลงใบ 31 ที่ผลิต 2 Energy ได้เช่นกันทีนี้มี 5 Energy แล้วครับ ขอใช้การ์ดใบนี้ครับ มีความสามารถพิเศษนะครับ Raid ครับ Raid คือเราสามารถเอา การ์ดใบนี้ไปวางทับตัว character ที่ระบุหรือว่าคุณลักษณะที่ระบุได้ อันนี้ให้บอกว่าให้ทับอิทาโดริยูจินะครับผม การ์ด raid เนี่ยมันดีมากเลยก็คือจาก rest อยู่จะเปลี่ยนกลับมาเป็น active ด้วย แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นได้เลยด้วย ความสามารถเมื่อลงทำงานครับผมจั่วการ์ด2ใบ จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับผม แล้วการ์ดใบนี้จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นตาม นิ้วของซูคุนะใน outside area ครับผมขอทิ้งนิ้วตอนนี้มีนิ้ว2ใบแล้วมีนิ้วที่ออกมาจาก ride เป็น trigger นะครับตอนนี้ครบ2ใบแล้ว เท่ากับคนนี้จะมีพลังบวก 1,000 และมี Impact 1 ด้วย Impact 1 ก็คือ แม้จะถูกป้องกันเอาไว้แต่ถ้าสู้ชนะก็ยังมีความเสียหาย life point 1อยู่ดีนะครับผม เข้า Battle Phase สั่งสุชนะโจมตีพลังโจมตี 5,000 ถึงบล็อกไม่บล็อกก็เสีย life อยู่ดีดังนั้นก็จึงเข้า life ดีกว่านะครับเปิดขึ้นมาเป็น trigger active ครับบวกพลัง 3,000 เลือก
เลือกคนนี้บวก3,000ค่ะ
ได้เลยครับจากนั้นใบที่แสดงผล trigger ก็ลง outside area ครับผม พลัง 5,000 แล้วไม่เป็นไร พลัง 2,000 โจมตีครับ ทีนี้ ฝ่ายป้องกันมีตัวที่พลังเยอะกว่าที่จะเหมาะที่จะป้องกันแล้วก็สามารถสั่งป้องกันได้โดยการเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับผม 2,000 กับ 5,000 ฝ่าย 5,000 ชนะครับ แต่ฝ่ายโจมตีแม้จะมีพลังน้อยกว่าก็จะไม่ถูกทำลายนะครับผม พลัง 2,000 โจมตีครับ ทีนี้พลังเท่ากันก็ ถ้าป้องกันถ้าเกิดเอาพลังเท่ากันมาป้องกันแล้วก็ฝ่ายป้องกันก็จะตายเพียงคนเดียวก็เลยเลือกที่จะไม่ป้องกันเนาะก็จะเข้าพลังชีวิตนะครับเปิดขึ้นมาเป็น ไม่มี trigger ครับก็ลง ครับ end phase ครับตั้งขึ้นมาปึ๊บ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  จบ turn แล้วครับ เข้า turn น้องจั่วหนึ่งใบก่อน จากนั้นเปลี่ยนการ์ดทุกใบในสนามเป็นวางตั้งเลยครับ เปลี่ยนข้างหลังด้วย Action Point ด้วย เอาละ Move Phase ครับ
อ่ะ
เลือกใครขึ้นมาบ้างไหม
ขอขยับสองใบนี้ขึ้นไปที่ front line ค่ะ
ครับผม โอเคครับ Main Phase
ขอใช้ใบนี้
นอนด้วยครับใบนี้ โอเคใบนี้พิเศษไม่ต้องนอนนะครับ เพราะว่ามีความสามารถคือ fill การ์ดนี้ลงจากมือได้ในสภาพ active เลย Raid
ค่ะใช้ความสามารถกับใบนี้ค่ะ
มีความสามารถตอน raid นะครับทำส่ง character ที่พลังไม่เกิน 3,000 ไปที่ outside area และ turn นี้ได้รับ Impact 1 ด้วย เป็นการ์ดที่แข็งแกร่งมาก
ขอใช้ความสามารถใบนี้ค่ะ
ความสามารถของเทเลอร์นะครับ จะบวกพลังให้ภาคีอัศวินดำทุกใบ 500 ก็บวกหมดเลยครับ Power Up 500 ทั้งสนามเลยทีเดียว Attack Phase สิ <laughs> เอาเลยครับ
ค่ะขอใช้ใบนี้โจมตีก่อนค่ะ
ไม่ป้องกันครับ เลือกอะไรได้เลยครับ เอาใบไหน
เอาไว้ใบนี้ค่ะ
ใบนี้นะครับเปิดมาเป็น
ค่ะ
Trigger Get ครับ ให้เอาใบนี้ขึ้นมือนะครับ ใบนี้จะไม่ลง outside area แต่ขึ้นมือ โจมตีต่อไหมครับ
ค่ะใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
พลังโจมตี 2,500 ขอป้องกันไว้ด้วยพลัง 4,000 ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โจมตีต่อไหมครับผม
ค่ะใช้ใบนี้ค่ะ
พลัง 2,500 เข้ามาเลย เปิดมาเป็น Trigger Raid ครับผม Trigger Raid เนี่ย ถ้าเกิดได้ใบนี้จะเอาใบนี้กลับขึ้นมือได้ หรือว่าถ้ามี Energy เพียงพอ ตอนนี้มี 4 Energy พอดีเลย โชคดีจัง ก็ทำการ raid ฟรีได้เลยนะครับ raid ครับปุ๊บ raid แล้วก็ขึ้นมา ความสามารถเมื่อ raid ครับ จั่วการ์ด2ใบทิ้งการ์ด1ใบ จั่ว2 แล้วก็ทิ้ง นิ้วครับ ทีนี้โจมตีต่อไหมครับ
ค่ะใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
พลัง 2,000 มีตัวมาป้องกันพอดีเลยป้องกันไว้ได้ 4,000 ครับไม่เข้าไรนะครับผม ก็เข้า end phase ครับ เข้า turn ของฝ่ายชูชุสุตัวการ์ด1ใบ ตั้งครับ เอาละเข้มข้นแล้วใกล้ตายแล้วเหลือ2 life เองทำไงดี เริ่มยากแล้วล่ะ ใจหนึ่งครับลงโนบาระครับผม ใจหนึ่งครับมี field เหมือนกันโรงเรียนนะครับโรงเรียนมหาเวท ใบนี้ก็จะคล้ายกับรถบรรทุกนะครับแต่ว่าจะบวก 1,000 แต่มีเงื่อนไขยากกว่าคือจะใช้ความสามารถบวก 1,000 ได้ turn นี้จะต้องมีการเล่นการ์ดอีเวนต์ก่อนแล้วนะครับผม ขอใช้การ์ดอีเวนต์ครับ เคเทเคนครับผม ใบนี้บอกว่าเอา front line 1ตัวที่พลังไม่เกิน 5,000 ขึ้นมือครับแต่ว่าถ้ามีอิทาโดริยูจิอยู่นี่มีพอดีเลยตรง Energy Line ก็นับว่ามีอยู่ในสนามนะครับจะเอาไป outside area แทนขอส่งใบนี้ไป outside area ครับส่งไป outside area เลย โอเคไปหมดเลย การที่มี rate ครับก็จะไปทั้ง2ใบเลยนะครับผม ทีนี้ขอใช้ความสามารถ main ของใบนี้ครับผม บวกพลัง 1,000 ทุกคนอันนี้ก็ 6,000 6,000 3,000 นะครับผม ขอ Battle Phase นะครับ Attack Phase นั่นแหละ <laughs> โจมตีด้วยพลัง 6,000 ครับผม ไม่ป้องกันเนาะโจมตีใบนี้ครับ เปิดมาเป็น เก็ตครับให้เอาใบนี้กลับขึ้นมือได้เลยครับผม โอเค โจมตีครับอีก 6,000 ตีใบนี้เลยเปิดมาเป็น เกิร์เลดเหมือนกัน
ใช้ความสามารถกับการ์ดใบนี้ค่ะ
เอื้อโดนบ้างแล้วตายบุย ตายกลางอากาศเลยตัวตีลดลงเลยตีต่อไม่ได้แล้วจบ turn แค่นี้ครับ ตาน้องตัวหนึ่งใบครับ เปลี่ยนเป็นตั้งตั้งตั้ง ลูรูท ครับ
ใช้ความสามารถกับการ์ดใบนี้ค่ะ
ลูรูทมีความสามารถตอนลงบอกว่าชี้ฝ่ายเราคนหนึ่งนะครับได้ความสามารถบอกว่าไม่ถูกป้องกันจาก BP 2,000 หรือต่ำกว่า ทีนี้ถ้าจะป้องกันจะต้องเอา 4,000 ไปตายเลยเนี่ยลำบากใจจัง โอ้มีจีอาร์ด้วยครับใบนี้ต้องจ่าย2แต่ว่าเพราะมีลูรูทอยู่จึงฟื้น Active AP กลับขึ้นมา1ใบ แล้วก็จะส่ง BP ไม่เกิน 5,000 ที่ front line 1ตัวไปที่ outside ได้ครับผมเลือกใบไหนดี
เอาใบนี้ค่ะ
เอาใบนี้ตายเลย การ์ดอีเวนต์เมื่อใช้งานเสร็จก็จะลงไปที่ outside area ทันทีครับผมออกผลทันทีใช้ทันที ครับเทเลอร์บวกทุกคน500
ค่ะ แล้วก็ใช้ความสามารถกับการ์ดใบนี้นะคะ
checkmate เลยเหรอเอาแย่แล้ว
ค่ะ โอเค
ใจหนึ่งนะครับก็จะบวกใครก็ได้คนหนึ่ง 2,000 นะครับแล้วก็มีลูรูทอยู่ด้วยจะได้รับ Impact บวก1แต่ว่าถ้าไม่มี Impact ก็จะกลายเป็น Impact 1 นะครับตอนนี้มี Impact 1โอ้ เข้า Attack Phase
ใช้ใบนี้โจมตีนะคะ
4,000 เท่ากันไม่อยากตายวัดใจดีกว่าต้องมี trigger เปิดออกมาเป็น Special ครับสามารถส่งตัว front line 1ตัวไปที่ outside ได้ขอส่งตัวที่ได้รับพลังจาก checkmate มาไปเลย outside area ปึ๊บ เหลือ life เดียวแล้ว ตีต่อไหมครับ
ค่ะ ใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
ขอป้องกันไว้ด้วย 4,000 ครับ
ใช้ใบนี้โจมตีต่อค่ะ
life สุดท้าย เป็น trigger final ครับ trigger final บอกว่าถ้าเกิดเปิดมาเป็นใบสุดท้ายจะสามารถเอาใบบนสุด1ใบมาวางที่ life ได้ยังไม่แพ้นะครับ โอเคก็ end phase ครับเปลี่ยนทุกใบเป็นตั้ง เข้า turn จั่วการ์ด ตัวตีไม่เหลือเลยแต่ถ้าเลื่อนขึ้นไป Energy ก็ไม่พอใช้อีก ขอเลื่อนขึ้นไปใบเดียวครับผม ขอส่ง ลงมาไว้เผื่อว่าจะป้องกันได้ แล้วก็ส่ง โกโจนะครับซาโตรุค่า action 2เมื่อลงมาที่ front line นะครับจะ นำ character อีกฝ่าย1ตัวกลับขึ้นมือได้ขอส่งใบนี้กลับขึ้นมือครับเอาใบบนสุดกลับขึ้นมือไปส่วนใบข้างล่างก็ลง outside area โอเค Attack Phase ครับขอโจมตี เนื่อง turn นี้ไม่สามารถใช้โรงเรียนได้เนื่องจากไม่มีการ์ดอีเวนต์นะครับพลังโจมตี 5,000 นะครับโจมตี ก็โจมตีไปที่ใบนี้ครับเปิดออกมาเป็น Trigger Final เหมือนกันครับผมแต่ว่าเนื่องจากไม่ได้เปิดเป็นใบสุดท้ายจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับลงไปที่ outside area โจมตีต่อครับ
ใช้ใบนี้ป้องกันแล้วกันนะคะ
โถเอ้ยทำไมไม่ปล่อยเข้า ไม่ชนะจบ turn แล้วครับก็เปลี่ยนเป็นตั้งทุกใบครับเข้า turn จบอะ เปลี่ยนเป็นตั้ง ใช่ครับปึ๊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 บ ลูรูท
ใช้ความสามารถของใบนี้ กับใบนี้ค่ะ
ลบพลัง 3,000 เหลือ1,000 เดียวแล้วครับ เขาจะทำอะไรกันแน่
ใช้ความสามารถใบนี้กับใบนี้เหมือนเดิมค่ะ
ลบพลังแล้วทำลายซ้ำทำลายไม่เกิน 3,000 ไปเลย ครับ แล้ว turn นี้ได้รับ Impact 1 ด้วย เข้า Attack Phase
ใช้ความสามารถใบนี้ค่ะ
บวกพลังทุกคน 500 จะโจมตีแล้วสินะ โจมตีเข้ามาเลยครับ
ใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
ถึงจะป้องกันก็เสีย life อยู่ดีเพราะมี Impact 1 มาลุ้น trigger กันนะครับ trigger Active ไม่มีอะไร life point หมดแพ้แล้วครับ ผู้ชนะได้แก่โคเทียสครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่นของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ